สวัสดีครับ ผมกบภูเขาไฟ วันนี้เราจะพาไปดูลานจอดรถนะครับ ที่บริการโดย ROSA MARINE นะครับ ท่านใดที่ไป ร่วมทริปกับกบภูเขาไฟไปกับ ROSA MARINE เราจะมีบริการลานจอดรถฟรีนะครับ ทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมิตอนนี้ผมอยู่ สุวรรณภูมินะครับ ก็ถนนกิ่งแก้ว เราไปที่ กิ่งแก้ว 45 ครับลานจอดเราจะอยู่ที่กิ่งแก้ว 45 พอเราเข้ามาในซอยนะครับ ถนนไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะเจอขวามือเป็นโรงแรมดีเวลล่า เราก็ขับเลยดีเวลล่าไปนะครับ เนี่ยครับลานจอด เราก็เข้าไปหาที่จอดเลยครับ เราจองไว้แล้ว ลานจอดนี้ครับมีหลังคาอย่างดี รั้วรอบขอบชิดแล้วก็มีพนักงานดูแลตลอดนะครับ มีพนักงานนะครับบริการการจอดรถนะครับ รถทุกคันนะฮะก็จะ อยู่ในร่มนะครับ เราก็จะมีบริการนะฮะ แล้วกระเป๋าเราไปด้วยเลย แล้วเขาก็จะมีรถนะครับรถตู้นะครับเนี่ย เขาจะขนสัมภาระนะฮะ ขึ้นรถตู้นี่ มีกระเป๋าพวกเรานี่นักดำน้ำกระเป๋าใหญ่ๆงั้นเลยนะ นี่รถก็ นั่งได้ 5-6 คนเลย สะดวก จุดจอดรถก็อยู่ใกล้ๆสนามบินนะครับ ก็ใช้เวลามาสนามบิน ไม่เกิน10 นาที ก็จะมาจอดตรงนี้เลยครับประตู 3ครับโอ้โหเขาบริการขนอย่างดีเห็นนะฮะ ขากลับเราก็มารอตรงนี้นะส่งตรงนี้เลยถึงประตูปุ๊บเราก็เข็นเข้าไปได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปลากไกลๆร่วมทริปกับกบภูเขาไฟไปกับ ROSA MARINE ครับบริการดีๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวขากลับอีกครั้งนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับบริการจอดรถฟรีครับ ทั้งสุวรรณภูมิและก็ดอนเมืองครับผม ส่วนขากลับครับเราก็ขึ้นมาชั้นขาออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้ไปตรง ประตูหมายเลข2ครับ อันนี้3ให้ไป2นะครับเขานัดหมายแล้วรถมารอแล้วครับ มาถึงปุ๊บเขาก็มารอเลยนี่ครับ สะดวกสบายมากครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับลานจอดรถ นี่รถมารับแล้ว พอเสร็จแล้วเขาก็จะออกไปครับ ไม่ไกลครับจากสนามบินไปไม่เกิน10 นาที ก็สะดวกดีครับสะดวกกว่าไป ลานจอดรถสนามบินเยอะเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
มาถึงแล้วครับลานจอดรถ นี่ ติด หลังคากันแดดอย่างดีครับมีกล้องวงจรปิด มี ไม้กั้นมี คนเฝ้าตลอด 24 ครับ